ไปมั่นใจป๋าแต่ก็มั่นใจอยู่แล้ว ระวังนะตอนนี้นะระวังนะ นั่นไง
เจ็ดแปด
ช้าๆป๋าไปเลยไป
ติดเกี่ยวครับ แปดเจ็ด
ตอนนี้ดูจังหวะด้วยตอนนี้ดูจังหวะด้วย
เจ็ดแปด
ช้าๆป๋าไป ตามก่อน จอนระวังจอน ไปเข้าไปจอนพิงน้อง
ออกครับ แปดแปด
ไป
สวัสดีครับ
ไป ตอนนี้ตอนนี้มั่นใจดิ
แปดแปด เอ๊ะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกองเชียร์เนี่ย
มามา ขาใส่
เก้าแปด
เข้าก็ได้ ตอนนี้ระวังหัว โดยไป แล้วแต่ก็ก็ต้องยกก็ต้องเสิร์ฟเสิร์ฟอ่ะ
สิบแปด
ช้าๆนะจอนจอนจ้องจอน
มาติดเกี่ยวแล้วครับ
จอนนี่
สิบเอ็ดแปด
หลุดแล้วหลุดแล้วจอนระวัง
หยอดดี
จอนระวังดิ
แปดสิบเอ็ด
ช้าๆขึ้นเลย จอนนี่เดิมไปอยู่ที่เดิม
โอ้ยมองไม่เห็นนะลูกนี้
ไปไหน
สิบเอ็ดแปด
จอนจอนจอน
โอ้ย เสียครับ แปดสิบเอ็ด ออกครับได้แต้ม เก้าสิบเอ็ด ยังไงครับลูกนี้ยกไหมป๋ายังไง ล้นครับ โอ้โหได้แต้มครับ สิบ สิบเอ็ด เจอนนี่เปิดดีป๋าโย่งยกมา โอ้เตะดี สิบเอ็ดสิบเกมสิบสาม ล้นโอ้โหไม่ทันครับลูกนี้ สิบสิบเอ็ด พี่เต้เสิร์ฟ จอนนี่เปิดหัวป๋าโยงยกลูกนี้เตะเตะดีครับ
พ่อยกอย่างเงี้ย
สิบเอ็ดสิบ
เจอนานแล้วขนมปังอ่ะ
งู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 เห็นไหมเขาเปิดจะเข่าน่ะเรียบร้อย แต้ม
โอ้ยยอม
เห็นไหมเขาเปิดมันเปิดแต่เข่าอย่างเดียว
สิบสิบเอ็ดครับ เปิดซ้ายดียกขวาลูกนี้ โอ้เตะดีครับลูกนี้ สิบเอ็ดสิบครับ
ไปดิไปดิไปไปตอนนี้ระวังลูก
อ้าวติดแล้วครับ โอ้ยขึ้นแล้วครับ
เดียวเดียวเดียว
กองเชียร์จะดีใจเกินเกินหน้าเกินตาแล้วฮะ
เอาก็คืนนี้คาเกะแล้วได้ได้
เอา สิบสองสิบครับลูกเดียวเกมครับ ไม่เกมฮะ สิบสิบสองครับพี่เตี้ยเสิร์ฟครับ ป๋าโย่งเปิดเข้าโอ้ยเสียครับได้แต้มครับเอาละฮะ
ดึงก่อนดึงก่อน
สิบเอ็ดสิบสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้กูสุดได้ครึ่งเดียว
หน้าเวทีหน้าเวที เตะดี ทำไมเขาดีใจอะไรขนาดนี้ครับ ทำไมเขาดีใจอะไรขนาดนี้
เกมเกมเกม
สองสิบเอ็ดครับสิบสองสิบเอ็ดแต้มเดียวเกมเกมไม่เกม หยอดดีครับลูกนี้โอ้โห สิบเอ็ดสิบสอง โอ้ยแก้ไขดีมากลูกนี้ต้องยอมฮะ สิบสองสิบเอ็ดครับลูกเดียวเกมเกมไม่เกมป๋าโย่งให้คำตอบ หยอดอ้าว โอ้ยเกมครับ โอ้ นี่ฮะต้องขอโทษขอโพยกันนะครับ นี่ฮะ โอ้โห